มาแล้วมาแล้วเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองนะจ๊ะ ใครที่เจอป้าเรียบร้อยแล้วกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไว้เลยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกนั่นเองนะจ๊ะ เกมนี้นะจ๊ะก็คือ Circus Delight นั่นเอง โอ้โห เกมนี้บอกเลยว่า หน้าตาสวยตื่นตาตื่นใจ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะทำกำไรกันได้หรือไม่เกมนี้หน้าตาดี วันนี้นะจ๊ะป้าเนี่ยมีทุนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ bet ที่เท่าไหร่ดี เอาสักสิบ bet ตาละสิบบาทละกัน ไม่มากไม่น้อยแล้วก็ไปที่ทางสายเดิมของป้าเลยก็คือห้าสิบ auto spin ไปเลยจ้า นี่หน้าตาเก็บก็น่ารักนะ กุ้งกิ้งกุ้งกริ้ง เออ จะมีความแบบไม่ไม่แตกต่อแต่เป็นการโยงเส้นไป เออใช้ได้อยู่ ตาละสิบบาทเราก็จะแบบขำๆนิดหน่อย แอบเห็น scatter อยู่นะ ชงช่างมาอยู่นะ ไม่หยุดให้ป้าเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเยอะอยู่ มีความแบบมี scatter มาอยู่บ้าง ซึ่ง เกมก็จะแบบอ่าฉันชอบเสียงแบบ circle circus circle อะไรล่ะ circus เออ มีเกมแบบ มีความดูเป็นแบบสวนสนุกเล็กๆ แต่ห้าสิบรอบนี่ก็คือไปไวเหมือนกันนะ เอ้า scatter มาแล้ว เออ มันต้องให้ได้อย่างงี้กำลังจะบ่นอ่ะเขามีให้เลือกเว้ย เออ อ่ะ ได้ อันนั้นสิบสอง free spin หูย เอา เอาเลือกอันนี้ เออ โอ้โห อ่ะ คูณห้ากับสิบสอง free spin มันมัน มันมีให้สุ่มเยอะอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้มีตั้งยี่สิบอ่ะ แม่ถ้าป้าได้ยี่สิบนะ อืม ถ้าได้คูณเมื่อกี้นะมีคูณสิบกว่าด้วยป่ะ โอ้โหยี่สิบแล้วคูณสิบกว่านี่ รวยไม่รู้เรื่อง เออ เรียกว่ารวยไม่รู้เรื่อง big win มาแล้ว ไป สองร้อยสี่สิบบาท อ้าว ก็ถือว่า ได้ ทุนมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ เออ นี่มองไปมองมาก็คือตอนนี้เป็นกำไรแล้ว เพราะว่าทุนมาแล้ว และ big win ต่อไป ฉันชอบเพลง เพลงมันช่างรื่นเริงเหลือเกิน เพลงของแบบ circus แบบนี้ เอายังไงก่อน mega win มา ไปแล้ว โอ๊ยอันนี้ได้ได้กำไรแล้ว เป็นเรียกว่าเป็นกำไรแล้วป้าเห็นตัวเลขคือรู้เลยหุย ยัง super mega win ต่อ เออไปค่ะ แหมเพลงเขาจะแบบ อืม เราเรื่อยๆ เออไป อืม เป็นไง หนึ่งพันยี่สิบบาท ใจชื้น รู้สึกได้ถึงความได้ดิบได้ดี มาเลยค่ะ total win ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาท เลิศโอ้ยมัน เหลืออีกเป็นสิบกว่ารอบแต่ไม่เป็นไร หมุนไปขำๆ ถ้าใครที่แบบพอใจแล้วอยากจะหยุดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้หยุดได้นะ อันนี้ไม่ว่ากันแต่ป้าแบบมันมันไม่ได้เยอะเลยมันเหลืออีกนิดเดียวเอง อีกสิบรอบเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เออ เสียเวลาไม่เยอะแล้วก็เราหมุนตาละสิบบาทมันก็ไม่ได้แบบหายอะไรไปเยอะมากไงอ่ะจบเกมนะจ๊ะป้าได้กำไรประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองจ้ะบอกเลยว่าก็สนุกสนานนะใครนะจ๊ะไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้จ้ะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไว้เลยนะจ๊ะ